สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับ ก็มาอัปเดตแนวโน้มทองคำให้นะครับ จากเมื่อวันจันทร์นะครับ จนต่อเนื่องถึงวันนี้นะ แล้วจากวันนี้ไปครับ ก็จะต่อเนื่องจนถึงวันศุกร์เลยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับ เวลาอัดคลิปในที่เวลา สิบเอ็ดโมงตรงพอดีเป๊ะนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ฟังคลิปเมื่อวันจันทร์นะ ก็ย้อนกลับไปฟังก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เข้าใจต่อเนื่องจนมาถึงคลิปนี้นะครับอ่ะเพื่อการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของทองคำกันเลยดีกว่านะครับอ้อมีเรื่องหนึ่งนะครับ ก็สำหรับ นักลงทุนนะครับที่ลงทุนด้วยระบบ เอ ไอ หรือว่าระบบเทรดทองคำอัตโนมัติอยู่นะครับ เนื่องจากว่าเราจะมีการถอนกำไรการทุกๆวันที่ หนึ่ง ของแต่ละเดือนนะครับ แต่ว่าวันที่ หนึ่ง มีนานะครับ มันตรงกับวันเสาร์นะครับ ก็ขอเลื่อนให้ไปถอนกำไรเนี่ยคือวันจันทร์ที่ สาม มีนาแทนนะครับ แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์เนี่ยผมจะส่งยอดไปให้ว่าแต่ละท่านครับจะต้องถอนกำไรกันเท่าไหร่นะครับนะก็เลยแจ้งหมายทราบทั่วกันนะครับ ส่วนคนที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ ก็จะมีบทความมีสัญญาณต่างๆให้นะครับนะก็ลองดูแล้วกันนะ อย่างเมื่อวานนี้นะครับนะผมก็จะบอกเอาไว้แบบนี้นะ ก็ดูซิว่ามันตรงไม่ตรงยังไงนะครับนะเผื่อใครอยากได้ guideline นำทางนะครับ ก็ลองดูนะ ลอง stop แล้วอ่านดูก็ได้นะครับ ว่าเอ้ยมันตรงไหมนะครับอ่าผมก็จะให้ไว้ในกลุ่ม วี ไอ พี แบบนี้นะครับ เป็นแผนการเล่นของทองคำในแต่ละวันนะครับอ่าก็ลองดูนะครับนะทองแท่งก็มีนะครับนะทองแท่งก็มีประมาณนี้นะครับนะอ่าผมลอง stop แล้วอ่านดูแล้วกันนะครับนะทองแท่งก็จะประมาณนี้นะครับนะอ่ะประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงเห็นกันนะครับนะ อ่าแล้วก็เนี่ยสุดท้ายก็จะอันนี้ครับนะนี่คือทองแท่งนะ ลอง stop ดูแล้วกันนะครับนะเผื่อใครอยากเข้ากลุ่มพี่ก็ติดต่อสอบถามได้ครับที่เบอร์ครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ สอง ห้า หก ห้า สี่ นะครับนะผมมีเบอร์เดียวนะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ สอง ห้า หก ห้า สี่ นะครับแล้วก็แจ้งให้ทราบเลยว่าแจ้งบอกด้วยนะว่าอาจารย์เติ้งนะครับติดต่อผมได้แค่ทาง YouTube นะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้โทรหาผมทางเบอร์นะครับหรือว่า add ไลน์มาหาแค่นั้นนะครับอันอื่นจะเป็น Facebook Instagram อะไร TikTok อะไรผมไม่มีเลยนะครับนะฉะนั้นผมไม่เล่นโซเชียลนะครับจะมีแค่ YouTube นะครับเบอร์โทรแล้วก็ ไลน์แค่นั้นนะครับนะถ้าเห็นมีอะไรโผล่ขึ้นมาอันนั้นไม่ใช่ตัวผมนะครับนะก็เลยแจ้งให้ทราบทั่วกันแล้วกัน โอเคมา ทองคำนะครับก็ ปัจจุบันนะครับก็ rebound กลับตัวขึ้นมาสูงสุดเมื่อเช้านี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เหรียญนะครับแล้วก็มีการย่อตัวลงมาปัจจุบันเนี่ยก็ย่อตัวมาที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เหรียญนะครับแล้วก็ต่ำสุดเนี่ยได้ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสาม เหรียญนะครับ สำหรับคนที่ฟังคลิปเมื่อวันจันทร์นะแล้วเล่นเปิดขาย sell นะครับตอนนี้เตรียมตัว cut loss หรือว่าตัดขาดทุนได้เลยนะครับแต่ว่ายังไม่ต้องรีบนะครับนะใจเย็นๆก่อนนะครับเพราะเนื่องจากว่าหลังจากที่ผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันผ่านด่าน สองพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญขึ้นมาได้เนี่ยนะครับมันจะเป็นจุดสตาร์ทของเทรนขาขึ้นระยะกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วมันก็เป็นจุดสตาร์ทของเทรนขาขึ้นสมบูรณ์ด้วยนะครับทีนี้ในกลุ่ม วี ไอ พี เนี่ยเขาก็ทราบไปแล้วว่าด่านราคา สองพันเก้าร้อยสามสิบแปด เหรียญเนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับแล้วแล้วมันก็จะกลายเป็นขาขึ้นสมบูรณ์ทันทีนะครับเมื่อเช้านี้ก็ขึ้นไปแตะที่ สองเก้าสามเก้า แล้วนะครับอาจารย์เติ้งก็ขอประกาศนะครับอย่างเป็นทางการว่าปัจจุบันนะครับทองคำนะครับได้กลับตัว เปลี่ยนเทรนนะครับเป็นขาขึ้นระยะกลางและกลายเป็นขาขึ้นสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับจากนี้ไป สองสาม วันนี้ครับมันจะเกิดนัยยะสำคัญสองอย่างเหมือนเดิมเลยนะครับเมื่อมีการเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์นะครับข้อแรกนะครับทองคำครับอาจจะมีการย่อตัวลงตามธรรมเนียมก่อนนะครับซึ่ง ตอนนี้เนี่ยมันก็ย่อตัวลงมาที่ประมาณ สองเก้าสองสาม ปัจจุบันก็ประมาณ สองเก้าสองแปด อยู่แล้วนะถ้ามันจะย่อลงอีกนะครับเป้าหมายการย่อตัวลงกรอบแรกจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสิบหก จนถึง สองพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญ กรอบที่สองครับอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเจ็ด จนถึง สองพันเก้าร้อยสิบสอง และกรอบที่สามครับจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบหก จนถึง สองพันเก้าร้อย เหรียญนะครับนี่คือสามกรอบถ้าเกิดทองคำมันจะย่อตัวลงตามธรรมเนียมนะมันจะย่อลงมาประมาณสามกรอบนี้ซึ่งถ้าใครจะรอดักซื้อทั้งสามกรอบนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับหรือข้อที่สองครับ อาจจะไม่ย่อลงไปมากกว่านี้แล้วนะครับอาจจะย่อลงย่อตัวลงเนี่ยไม่ต่ำกว่า สองเก้าสองศูนย์ แล้วเมื่อกี้ย่อตัวลงมาต่ำสุดที่ สองเก้าสองสาม นั่นแปลว่าถ้าย่อไม่หลุดต่ำกว่า สองเก้าสองศูนย์ ทองคำจะดีดตัวกลับขึ้นเลยนะครับเป้าหมายกำไรขาขึ้นกรอบแรกครับจะอยู่ที่เอาแบบเบาๆนะ สองเก้าสี่สอง จนถึง สองเก้าสี่สี่ นะครับ กรอบที่สองครับ จะอยู่ที่ สองเก้าห้าสอง จนถึง สองเก้าห้าสี่ และกรอบที่สามครับ ถ้าเกิดใครจำกันได้ ผมมักจะบอกเสมอนะครับ ว่าถ้าเกิดทองคำมันเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นสมบูรณ์นะครับ คุณสามารถบวกไปได้เลยครับ อีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เหรียญครับ เพราะว่ามันจะปรับตัวขึ้นแรงนะครับ ซึ่งจุดเปลี่ยนเทรนอยู่ที่ประมาณ สองหกสามแปด ถูกไหมครับ บวกไปอีก สามสิบ เหรียญเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยนะครับ เอ่อ ก็น่าจะไปถึงราคาประมาณ สองพันหกร้อย เอ่อ สอง ผมพูดผิด เอ่อ เมื่อกี้ เอ่อ ราคา ไฮอยู่ที่ประมาณ สองเก้าสามแปด นะครับ บวกไปอีก สามสิบ เหรียญ จะไปจบที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยหกสิบห้า จนถึง สองพันเก้าร้อยหกสิบแปด เหรียญนะครับนะ อ่ะ ทวนนะ ฉะนั้นแล้วใน สองสาม วันนี้นะครับ อาจารย์เติ้งให้เป้าหมายสูงสุดประมาณ สองพันเก้าร้อยหกสิบห้า จนถึง สองพันเก้าร้อยหกสิบแปด เหรียญนะครับ อ่ะ ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ สรุปเลยนะครับ ก็จากนี้ไปอีก สาม วันนะครับ ถ้าเกิดราคาทองคำเนี่ยยังย่อตัวลงมานะครับ ไม่หลุดต่ำกว่า สองพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญ กับ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ ทองคำจะไม่ปรับตัวลงแล้วนะครับ เพราะว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะอยู่ที่ตำแหน่งราคา สองพันแปดร้อยแปดสิบ เหรียญ ฉะนั้นแล้ว สองสาม วันนี้ครับ ย่อลงมาแล้วซื้ออย่างเดียวนะครับ ถ้ายังไม่หลุดต่ำกว่า สองแปดแปดศูนย์ ทองคำจะไม่เปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางแล้วนะครับ โอเค จบสำหรับ Gold Spot นะ สำหรับทองแท่ง เก้าหกจุดห้า นะครับ อ่ะ สรุปสั้นๆง่ายๆเลยนะครับ ปัจจุบันนะครับ ในส่วนของทองแท่ง เก้าจุดห้า นะครับ ก็เป็นขาขึ้นเต็มตัวแล้วนะครับ จำเอาไว้แค่เพียงจุดเดียวครับ แปะเอาไว้หน้าคอมเลยว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางอีกครั้งหนึ่งครับ ของทองแท่งนะ จะอยู่ที่ตำแหน่งราคา สี่พัน อ่ะ สี่หมื่นหกพันสามร้อย บาทต่อบาททองนะครับ สี่หมื่นหกพันสามร้อย บาทต่อบาททองเนี่ยคือจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลาง ถ้าเกิดภายใน สองสาม วันนี้ ราคาทองแท่งนะครับ ยังย่อตัวลงมาเนี่ยไม่หลุดต่ำกว่าราคานี้นะครับ ทองคำแท่งก็จะไม่ปรับตัวลงแล้วนะครับ ก็จะปรับตัวขึ้นต่ออีกนะครับ ซึ่งเป้าหมายกำไรขาขึ้นนะครับ จะอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันแปดร้อย จนถึง สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองนะครับ และจดไว้เลยครับ ด่าน สี่หมื่นหกพันแปดร้อย บาทเนี่ยครับ เป็นด่านสำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดทะลุขึ้นไปได้นะ เปิดซื้อบายแบบหมดหน้าตักได้เลยนะครับ จุดนี้เนี่ยนะครับ มันจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยดันตัวขึ้นต่อนะครับ ซึ่งเป้าหมายกำไรเนี่ยจะไปได้ถึงประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ถ้วน จนถึง สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองนะครับ ไม่น่าพลาดตรงจุดนี้ ฟลุกจริงๆนะครับ ก็จะไปจบที่ประมาณสัก สี่ห หมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทต่อบาททองนั่นเองนะครับ แต่กลับกันนะ ถ้าเกิดเกมมันพลิกนะครับ มันสามารถหลุดลงต่ำกว่า สี่หมื่นหกพันสามร้อย บาทลงไปได้นะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังตัวแล้วนะครับ เพราะว่าราคาทองคำนะครับ อันอาจจะไหลลงต่อเลยครับ ไป จุดต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่กรอบราคาประมาณ สี่หมื่นห้าพันแปดร้อย จนถึง สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองได้เลยนะครับ ในส่วนของค่าเงินบาทนะครับ ก็คำนวณเอาไว้ให้นะครับ ว่าภายใน สาม วันนี้นะ เงินบาทครับ มีโอกาสจะแข็งค่าขึ้นนะครับ ที่ระดับประมาณ สามสิบสามจุดสองห้า จนถึง สามสิบสามจุดสามห้า บาทนะครับ และจะอ่อนค่านะครับ ได้ถึง สามสิบสามจุดเก้าศูนย์ จนถึง สามสิบสี่ บาทต่อบาท เอ่อ ต่อ ต่อดอลลาร์นะครับนะ ก็จบตามนี้นะครับนะ ก็ลองนำไปปรับใช้ดูแล้วกันนะครับนะ คลิปนี้ก็ใช้ได้ในช่วงของวันที่ สิบเก้า จนถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกแปด นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันอาทิตย์ครับผมครับ สวัสดีครับ